สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายผายสิพาเพื่อนๆมาพันบักม่วงไว้เนาะค่ะเนาะพันบักม่วงค่ะบักม่วงกวนค่ะกวนบักม่วงแล้วก็สิมาพันไว้เนาะค่ะเนาะ จะมาปาดเนาะค่ะเนาะ มันเป็นแผ่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แผ่นบักม่วงเด้ค่ะนี่ แผ่นบักม่วงค่ะพี่น้อง ม่วงยายผายกวนไว้เนาะค่ะเนาะจะบ่มีบักม่วงกวนแล้วล่ะค่ะมันเบิดแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เลยสิปาดไว้เป็น ชิ้นเป็นชิ้นนะคะเนาะเป็นหลอดเป็นหลอดไว้ถ้ากินนะคะ เฮ็ดเป็นหลอดไว้ถ้ากินเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซั่นมันก็ กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันกินบ่ได้มันติดกันนะพี่น้อง ค่ะ งามงามค่ะแผ่นนี้งามสวยค่ะสวย ว้าวมีแผ่นเดียวนี่ล่ะพี่น้องสวย มันกวนได้เนาะค่ะเนาะมันเป็นอย่าง มันเหนียวหลายมันหวานหลายเนาะค่ะเนาะมันเป็นอย่างค่ะ ตัดก่อนจ้าตัดก่อนตัดแผ่นมันเนาะค่ะเนาะตัดแผ่นมันแล้วก็จะมาก่อเป็นหลอดเป็นหลอดเนาะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะตัดออกจากเครื่องนึงแล้วค่ะนี่ ยังอยู่เครื่องนึงเนาะค่ะเนาะจ้ะเฮ็ดเครื่องนึงก่อน เนาะค่ะปาดออกเครื่องนึงก่อนนี่ค่ะแล้วก็มาเฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดเนาะพี่น้องก็กินง่ายค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดแล้วมันก็กินง่ายค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซั่นก็กินยากเนาะค่ะเนาะเหนียวเหนอะนะ ติดมือติดตีนเนี่ยพี่น้องนี่บักม่วง กวนเนาะค่ะ ค่ะ มาแบ่งครึ่งเนาะค่ะเนาะตัดเป็นหลอดเป็นหลอดค่ะเป็น นี่ค่ะ นี่ค่ะเฮาเฮ็ดเป็นจังซี่แล้วเฮาก็มาหั่นอีกเนาะค่ะเนาะจ้ะหั่นอีกเทื่อนึงค่ะค่ะเป็นหลอดเป็นหลอดเลยเนาะค่ะเนาะจ้ะ เฮ็ดสวยๆเนาะพี่น้อง จะค่อยน่ากินเนาะพี่น้องเฮ็ดสวยๆค่ะเฮ็ดงาม มันก็น่ากินค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาตัดอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ ให้เป็นหลอดเป็นหลอดนะคะถ้าหลายก็กินบ่เบิดพี่น้องเฮ็ดแผ่นใหญ่หลายก็กินบ่เบิดค่ะ ก็สิเฮ็ดแผ่นน้อยๆค่ะ ยายผายบ่เฮ็ดแผ่นใหญ่ดอก แผ่นพอดีพอดีพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ พันเขาเป็นหลอดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือบักม่วงกวนเด้อค่ะพี่น้อง ม่วงกวนค่ะ นี่ค่ะแผ่นซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะจะเฮ็ดแผ่นซ้ำนี่ล่ะ มันจะได้กินง่ายเนาะพี่น้อง มันกินง่าย นี่ค่ะแต่จะกินก็เอาไปกินเทละหลอดเลยเนาะค่ะเนาะจ้ะ กินเทละอันเนาะค่ะเนาะกินเทละซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะนี่เทละซ้ำนี่ค่ะบ่ต้องเฮ็ดหลอดใหญ่ นะคะ เฮ็ดหลอดน้อยๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือบักม่วงกวนค่ะนี่ค่ะม่วงค่ะมะม่วงกวน นี่ค่ะ นี่ค่ะพันเขาพันเขาค่ะมันเป็นหลอดค่ะ นี่ค่ะ มางกวนสวยๆค่ะ กินได้ค่ะ หวานค่ะหวานเนี่ยพี่น้องหวานคักค่ะนี่หวานค่ะ กวนจนว่ามันออกหมึกเนาะค่ะออกน้ำ <laughs> ยายผายกวนจนว่ามันหมดน้ำแห้ง เหนียวตุยตุยได้อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้าสวยบ่ค่ะสวยบ่บักม่วงค่ะนี่บักม่วงกวนค่ะ เป็นหลอดเป็นหลอดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยบ่ค่ะสวยบ่หลอดบักม่วงพี่น้อง นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ปั้นเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ พันเขาพันเขาเนาะค่ะเนาะม่วงกวนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดพี่น้องพ่อกินง่ายๆค่ะนี่ หยิบไปกินหลอดเจละหลอดเนาะพี่น้อง เฮากินเจละหลอดเฮาก็อิ่มเด้อค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วครึ่งแผ่นนะคะมันนี่ก็ครึ่งแผ่นอีกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะครึ่งแผ่นจะปาดอีกเนาะค่ะเนาะ จะปาดอีกค่ะมันเป็น ปาดเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะพี่น้อง ล็อกหนึ่ง ได้แผ่นหนึ่งก็ได้สามล็อกอยู่พี่น้อง สามล็อกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะแต่ละชิ้นเนาะค่ะเนาะ กินแล้วเราก็มาตัดออกเนาะค่ะเนาะ ตัดออกเฮ็ดเป็นหลอดเนาะค่ะ ค่ะ แต่ละชิ้นค่ะ ค่ะ นี่ค่ะชิ้นหนึ่ง นี่ค่ะชิ้นหนึ่ง แต่ละชิ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาพันเป็นหลอดค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายผายก็สิขอลาเพื่อนๆส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เด้อจ้า คลิปหน้าคงก็พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย